สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะสำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์ครับผมมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับผมราคา200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300 บาทเหมือนเดิมนะพี่นะช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยว EP นี้ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมเนี่ยรุ่นสร้างมณฑปนะพี่นะวัดคูหาสวรรค์พัทลุงปี2537ครับผมนี่ พร้อมเหลี่ยมพร้อมใช้งานครับผมนี่เหลี่ยมเก่าๆเดิมๆมานะครับผมนี่ ครับ เป็นเหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวดครับผมนี่ ครับผม นี่ เป็นรุ่นสร้างมณฑปนะพี่นะ วัดคูหาสวรรค์พัทลุงนะครับผมนี่ปี2537ครับผมนี่ครับ มองด้านหน้า นึกว่า รุ่นอะไรนะ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ละเนี่ย นี่ครับผม เนี่ย รายการที่1ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2เป็นพระลีลาครับผมนี่ รายการที่2เป็นพระลีลา พระธาตุพนมนะพี่นะนี่พระธาตุพนม เป็นรายการที่2ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ นะครับ ข้างหลังเป็นพระธาตุพนมนะพี่นะนี่ นะครับ ในรายการที่2ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นปูสุก รายการที่3ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญปู่สุขครับผมนี่ รายการที่3ครับรายการนี้ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นแม่ชีบุญเรือนรายการที่4เป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนรายการที่4ครับผมนี่ นะครับรายการที่4ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรเป็นเนื้อผงนะพี่นะนี่ เป็นเนื้อผงหลวงพ่อโสธรรายการที่5ครับผม นะครับ พระเนื้อผงหลวงพ่อโสธรครับผม รายการที่5นะพี่นะอันนี้ ครับ200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม รายการที่6ครับผม นะครับ2517ครับผมเนี่ย วัดเขาถ้ำบุญนาคนะพี่นะนี่ รายการที่6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นครับผมรายการที่7นะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่7ครับผม นะครับรายการที่7ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผม ครับรายการที่8ครับผม200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาครับผม รายการที่9เป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อทาครับผมนะครับ ครับรายการที่9ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะพี่นะ นะครับในรายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่11เฮงคูณเฮงนะพี่นะนี่ วัดเจริญพจน์สร้างครับผมนี่ มันจะเป็นรายการที่11นะพี่นะ นี่ครับ2 องค์300 บาทพร้อมส่งนะพี่นะถูกใจองค์ไหนก็ ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมนี่จับคู่กันมาได้เลยนะพี่นะ2 องค์300 บาทครับผม นี่ รายการที่11ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่นะในรายการที่12ปี2517ครับผม นะครับ รายการที่12ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่13ครับนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนปี2520ครับผมรายการที่13นะครับปี2520ครับผม รายการที่13ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่ง พิมพ์ เทพนมนะพี่นะนี่ รายการที่14ครับผมนี่ นะครับ นี่นะพี่นะรายการที่14ครับผมนี่ครับ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อขอมนี่ ที่ระลึกกลับจากอินเดียนะพี่นะนี่ รายการที่15ครับผมรายการนี้ นะครับหลวงพ่อขอมครับผม วัดโพธารามสุพรรณบุรีครับผม นะครับรายการที่15ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับผมรายการที่16ครับผมรายการนี้ ครับรายการที่16ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่17เป็นเหรียญหลวงปู่แสนนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่แสนเหรียญมหาลาภครับผมนี่ รายการนี้รายการที่17นะพี่นะนี่ ครับต่อโค้ดชัดเจนครับผมนี่ เหรียญมหาลาภหลวงปู่แสนครับผม เป็นเนื้อชนวนนะพี่นะนี่ก็ต่อคำว่าชนวนไว้นะครับผมนี่ แล้วก็มีเลขโค้ดครับผมเนี่ย914นะพี่นะนี่ หลวงปู่แสนครับผม นี่ครับ รายการที่17ครับผมนี่200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แสนเหมือนกันครับผมเป็นรายการที่18อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแสนสมบูรณ์นะพี่นะนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่แสน รุ่นแสนสมบูรณ์ครับผมนี่ มันจะเป็นรายการที่18ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับ นี่จะต่อกรรมการหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยมีกอไก่นะพี่นะ694ครับผมเลขโค้ดครับผม นะครับ รายการที่18ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธร2หน้ารายการที่19นะครับรายการที่19ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่20นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร2หน้าเหมือนกันนะพี่นะแต่อันนี้เป็นแบบเลี่ยมมาแล้วนะครับผมเนี่ย ครับรายการที่20ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่21อันนี้จะเป็นงาแกะนะพี่นะเนี่ย จะเป็นพระปิดตานะพี่นะ ทางด้านนี้เป็นนางกวักครับผมนี่ ครับ รายการที่21ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นเตาหลวงพ่อบุญเรือนครับผมนี่ เตาหลวงพ่อบุญเรือนรายการที่22ครับผมนี่ครับ หลวงพ่อบุญเรือนครับผม นี่ครับรายการที่22ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมรายการที่23นี่ครับ2516ครับผม รายการที่23ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่24อันนี้เป็นอะไรนะพระซุ้มร่มโพใช่ไหมพี่นะ เนี่ย นะครับผม นี่ครับ รายการที่24ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่25นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับผม นะครับ นะครับรายการที่25ครับผม200บาทครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมเป็นรายการที่26เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้จะเป็นรุ่นสร้างอำเภอตะพานหินนะพี่นะ เนี่ย ไหนมีตัวออยู่ด้านหลังนะพี่นะเนี่ย รุ่นสร้างอำเภอตะพานหินนะถ้าผมจำไม่ผิดนะรุ่นเนี้ย เนี่ยอุดกิ่งนะพี่นะ เนี่ยมีตัวออยู่ด้านหลังนะพี่นะ กิ่งดังนะครับผมนี่ รายการที่26ครับผม200 บาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ